ราคาดูใต้คลิปนะครับ ตรง description และ pin comment ผมจะให้สเปคไว้ราคาเป็นตัวเลขนะครับ แล้วก็ลิงก์อะไรด้วย ยังไงก็เข้าไปอ่านไปดูกันตรงนั้นนะครับ ไม่ต้องถามราคาแล้ว เพราะถ้าเกิดถามราคาแสดงว่าไม่ได้กดดู เพราะผมบอกตั้งแต่แรกเลยว่าไม่บอกราคานะครับ ไม่พูดให้ไปอ่านตรงไหนไปดูตรงไหนกันได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็น Impact Driver นะครับไขควงกระแทกไร้สายจาก Dewalt นะครับ 12 โวลต์ brushless ก็คือไม่มีแปรงถ่านแรงดันไฟที่ใช้กับอุปกรณ์ตัวนี้คือ 12 โวลต์ Dewalt เองเป็นแบรนด์หนึ่งในเครือ Stanley นะครับ Stanley เขาจะขายเป็น hand tool ส่วนใหญ่นะครับ มี power tool บ้างแต่ไม่ค่อยดัง แล้ว Dewalt เนี่ยโดน Stanley ซื้อไปนะครับ ซื้อไปแล้วก็แต่ว่า Dewalt เขาจะมีแบรนด์ของเขาอยู่แล้วนะครับ โครงสร้างหลักๆก็จะเป็นสีเหลืองทำด้วย glass filled nylon แล้วก็จะหุ้มยางสังเคราะห์นะครับ ซึ่งต้องยอมรับเลยว่าอุปกรณ์ power tool ของ Dewalt เนี่ยหน้าตาเขาดูเท่นะครับ เหลืองดำเหลืองเทาเนี่ยมันเป็นอะไรที่อยู่ในไซต์ก่อสร้างแล้วมันดูแบบเห็นชัดน่าใช้มากนะครับ มีเสน่ห์มากๆเลย แล้วก็ด้ามจับนะครับ ergonomic เขาทำออกมาได้ดีด้วย ส่วนพวก Face Tool Makita แล้วก็ Bosch เนี่ยผมถ้ามีโอกาสค่อยนำมารีวิวนะครับ เพราะว่าส่วนตัวผมยังไม่ได้ซื้อพวกนั้น ผมเป็น Milwaukee สาวกนะครับ สาวก Milwaukee นะครับ ก็น่าจะมี Milwaukee เยอะ ส่วนของด้ามและขนาดของเขาเนี่ยจัดเป็นขนาดที่สำหรับคนที่อยู่คอนโดนะครับแล้วต้องการจะประกอบเฟอร์นิเจอร์ทำงาน DIY เล็กๆนะครับ รวมถึงงานซ่อมแซมที่ไม่ได้หนักหน่วงมากเนี่ยผมก็แนะนำว่าควรจะซื้อนะครับสว่านหรือว่าเป็นไขควงลักษณะนี้ไว้ใช้งาน เพราะว่าบางคนจะมองว่าเอ้ยใช้มือขันก็ได้ แต่ผมบอกเลยว่าถ้าประกอบเฟอร์นิเจอร์ยิ่งมาจากอีเกียหรือว่าอะไรที่แบบต้องใช้การขันการควงเยอะๆเนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรเหนื่อยเลยนะครับ กว่าจะเสร็จเนี่ยคือแบบลากเลือดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณาเจ้าไขควงไฟฟ้า ไขควงไร้สายหรือไขควงกระแทกตัวนี้นะครับ หรือว่ารุ่นอื่นๆดูก็ได้นะครับว่าควรจะซื้อไหมสำหรับราคาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะประมาณ 2 3ไม่ใช่2,000นี่3 4 5,000 6,000นะครับ แล้วแต่ความแรงแล้วแต่รุ่นนะครับ ตัวนี้เป็น brushless motor คือมอเตอร์ไม่มีแปรงถ่านแล้วนะครับ เป็นยุคใหม่ generation ใหม่ของไขควงและสว่านไร้สายแล้วนะครับ รุ่นนี้คือรุ่น DCF601 นะครับ DCF601 601 นะครับ ก็มีภาษาเกาหลีด้วยไม่รู้ผลิตในเกาหลีหรือเปล่านะตัวนี้นะครับ มีช่องระบายความร้อนอยู่ทั่วเลย สกรูยึดตัว housing ส่วนตรงนี้จะเป็นวัสดุนะครับที่หุ้มเป็นคล้ายๆพลาสติก glass filled nylon นะครับหุ้มมาแล้วก็จะมีรหัสเลขบอก เป็น max ก็คือแรงสุดเลย แล้วก็ 1 2 1 2 ก็คือไม่มีเลขเนาะ1 2 3 4 5 นะครับ มีแค่เลขคี่เราสามารถจะหมุนตัวคลัชนี้นะครับ เลื่อนไปได้เลยนะ เลื่อนไปตามที่เราต้องการเลย คือ1เนี่ยก็จะฟรีเร็วนะครับ2ก็จะฟรีช้าขึ้นมาหน่อย ฟรีคืออะไร เวลาเราขันไปแล้วหัวมันจะไม่จม มันก็จะฟรีนะครับ ไม่ดันไม่ drive ลงไปแล้วนะครับ พอมาถึง 15 ก็คือแบบที่สุดแล้ว แล้วก็ max นี่คือแบบ ไม่ฟรีเลยนะครับ แทบจะเป็นสว่านเลยก็ว่าได้นะ แต่ตัวนี้ก็เป็นคลัชนะครับ ก็คือแบบหมุนคลัชมันก็จะเป็นตัวฟรีที่หัวเนี่ยเวลามันทำงาน ส่วนของไฟส่องสว่านจะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัว housing ที่เป็นหน้า contact ตรงนี้นะครับ ซึ่ง สว่านไฟฟ้ากับไขควงไฟฟ้าต่างกันตรงที่สว่านเนี่ยหัวมันจะยาวนะครับ แต่ไขควงเนี่ยหน้ามันจะสั้นเห็นไหม ใกล้กับตัวไกเลยนะทำให้เวลาทำงานเนี่ย พื้นที่แล้วก็การส่ายเนี่ยน้อยนะเพราะมันใกล้นะครับ มันก็สามารถที่จะทำงานใกล้ๆอย่างเงี้ยดันลงไป คือจะอธิบายว่ายังไงอะถ้าหน้ายาวแล้วเราต่อดอกเข้าไปยาวๆนะครับ รวมถึงไอ้ การสว่านก้านไขควงยาว แล้วก็เป็นเขาเรียกอะไรเป็นพื้นที่ของ งานหน้างานที่ยาวเนี่ยเวลาเราขันเนี่ยมันก็จะส่ายนะครับ คิดดูมันระยะมันห่างนะแต่ถ้าเกิดระยะขันมันสั้นๆเนี่ยเราวางเนี่ยเหมือนกับเราเอานิ้ว จับแบบเนี้ยแล้วหมุนๆเนี่ยมันก็ง่ายนะแต่ถ้าจับสูงๆเงี้ยแล้วหมุนมันก็หมุนยากอะเนาะ เข้าใจไหมฮะลองนึกภาพเนาะผมลองทำอย่างนี้ให้ดู เราจับแบบเนี้ยแล้วเราหมุนอย่างเงี้ยมันง่ายเนาะแต่ถ้าเกิดจับแบบเนี้ยห่างๆมันก็จะแบบ อย่างเงี้ย มันเหมือนกันนะครับแต่นี้มันเปลี่ยนจากมือเรากลายเป็น อุปกรณ์ไฟฟ้าเท่านั้นนะครับคลัชนี้ก็จะมีการหุ้มพลาสติกแข็งสีดำไม่ใช่ยางเนาะ แต่ก็กันลื่นดีนะครับมือเปียกหรือว่าใส่ถุงมือก็สามารถจะหมุนคลัชได้เลยนะครับ หมุนได้เลยส่วนตัวอะแดปเตอร์นี่ก็เป็นแบบดึง เราสามารถจะใช้อุปกรณ์ดอกที่เป็น hex นะครับหัวหกเหลี่ยม 1/4 แบบเนี้ยใส่เข้าไปด้วยการดันเข้าไปเฉยๆเลยไม่ต้องดึงอะไรแล้วมันก็จะล็อกจะเอาออกก็ดึงมาข้างหน้านะครับแล้วดึงตัวดอกออกนะดูนะครับ ดันลงไปเฉยๆก็ใช้ได้แล้ว เอาออกก็ดึงหัวนี้ขึ้น อันนี้เป็นข้อมูลสำหรับผู้ใช้แบบทั่วๆไปนะแม่บ้านหรือว่าคนที่ไม่มีประสบการณ์ในการใช้อุปกรณ์นะครับก็ ทำแบบนี้นะครับแต่ว่าเวลาจะเปลี่ยนดอกสว่านดอกไขควงแนะนำให้ล็อก ไกก่อนนะครับด้วยการดันมันจะมีซ้ายกับขวาเห็นไหมครับ คือดันไปทางนี้ไอหัวก็จะหมุนไปทางหนึ่ง ดันมาทางนี้ หัวก็จะหมุนถอยหลังไปอีกทางหนึ่งแต่ถ้าดันมาตรงกลางมันจะล็อก มันจะกดไม่ได้ก็คือล็อกก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนหรือถ้าให้ดีคือล็อก ถอดแบตออกเลยนะครับเพื่อความชัวร์ ไม่ทำงานแน่ๆนะครับไม่ว่าจะปลดล็อกยังไงเพราะว่าไม่มีพลังงานจ่ายนะครับตัวนี้ใช้แบตเตอรี่ขนาด 12 โวลต์นะครับเป็น2 แอมป์อาวนะครับ2 แอมป์อาวก็ ลิเธียมไอออน dewalt นะตัวนี้นะครับ ใช้แบตความจุสูงกว่านี้ก็ได้นะอย่างเช่น 3 4 5 6 7 8 อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เป็น 12 โวลต์เนาะแล้วก็จะมีตัว test แบตนะครับกดลงไปจะมีไฟบอก 3 ขีดคือมีเยอะ 1 ขีดคือน้อยตามลำดับเลยแล้วก็ตัวล็อกก็เป็นแบบนี้นะครับยุคใหม่แล้วผมเคยมีสว่าน DEWALT มั้งนานแล้วนะครับตัวนั้นเป็น 18 โวลต์รุ่นเก่าแล้วตัวนั้นยังมีแปรงถ่านอยู่เลย ด้านข้างจะมีรูติดกับตัวเกี่ยวเข็มขัดซึ่งอยู่ในกล่องมันนะครับผมไม่ได้เอากล่องมาด้วย ติดซ้ายติดขวาก็ได้แล้วเกี่ยว ตัวสว่านนี้หรือตัวไขควงนี้ห้อยกับเข็มขัดช่างนะครับ แล้วก็ตัวไกก็สามารถทำงานด้วยการกดลงไปเบาๆ ก็จะหมุนช้า กดลงไปอีกก็จะเร็วขึ้นแล้วกดไปสุดก็จะแรง ปล่อยก็จะหยุดนะครับ ส่วนการกลับด้านก็ทำได้ด้วยการกดเนี่ย มันก็จะเป็นการหมุนไปจากขวามาซ้าย หรือจากซ้ายมาขวานะครับ คือเป็นการขันเข้าและเป็นการถอนสกรูออกนั่นเอง นี่ก็จะเป็น DEWALT 12 โวลต์นะครับ มีกันยางกันกระแทกมาหมดเลยวางแบบนี้ก็ได้ วางแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วไฟส่องสว่างก็ สว่างพอที่จะใช้งานในที่ที่แบบ แคบ อย่างเช่นติดตั้งเฟอร์นิเจอร์นะครับทำงานในที่ที่มืดๆในอาคารเนี่ยก็ ระยะประมาณสัก 2-3 feet นะครับ ยังใช้งานได้นะ เป็นไฟฉายแบบเนี้ย ทำงานเราบางทีเรามองไม่เห็นว่าเจาะไปที่แนวไหนอะไรแบบนี้ก็ไฟนี้ก็จะช่วยส่องสว่างให้เราเห็นได้นะสามดวงอยู่ตรงโพลีคาร์บอเนตด้านหน้าเลย มีขอบป้องกันกระแทกด้วย แล้วก็ ergonomic ดีมากนะครับ มีลายกันลื่นตรงนี้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ความโค้งความกระชับของด้ามทำได้ดีสุดๆไปเลยนะครับ ผมก็ปลื้มเจ้าตัวนี้อยู่เนาะ brushless นะ กลัวเขาไม่รู้บอกทั้งตรงนี้บอกตรงนี้ บอกตรงนี้บอก 3-4 จุดเลยนะครับ เยอะแยะมากมาย DEWALT เนาะ ตรงนี้ไม่มีตัวร้อยเชือกการล่ามนะครับ ต้องล่ามไปที่ด้ามเลย หรือว่าจะล่ามไปกับตัวอะแดปเตอร์ที่เขาติดเข้าไปนะครับ นี่คือ DEWALT ไขควงคลัชนะครับ ไฟฟ้า ตามนี้เลยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม HEBI RAIDEN out.